อย่างนี้มันไม่อยู่
โอ้ยมันต้องเปีย
คิดว่าจะได้เหรอ มันถ้าเป็นไม่เปีย ไม่เจี๊ยบว่าเปียหรือไม่เปีย
เปีย แต่หนูเปียไม่เป็น
เปียแน่นหรือเปียหลวมไม่เจี๊ยบบอก
หลวมหลวม หลวมพอดีแต่ไม่ต้องเอาหลวมมาก
หลวมมากก็แตกเหมือนเมื่อกี้
<coughs>
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว หลวมพอดี
อ้าย เออแขวขาวเลยทาลิปสติกอันนี้นะ
สีสวย
หลังจากที่แข้วเหลืองกลายเป็นแข้วขาว
แปรงฟันตอนเช้าน่ะอย่าให้ต่ำกว่าสองนาทีนะทุกครั้ง
แปรงแล้ว
ไม่ไม่ต้องให้ได้เวลาสองนาที
<coughs> แล้วก็มาแปรงไป
ไม่ใช่
<coughs>
ตอนเช้าตอนเย็นนี่ต้องแปรงทุกครั้งให้ได้สองนาทีมันฟันถึงจะสะอาด เราไม่ต้องไปรีบมากเวลาแปรง
แปรงห้าวิ
ไม่ได้แปรงห้าวิอะไร ห้าวิมันจะไปสะอาดอะไร
ก็แปรงให้มัน
ต้องให้ได้สองนาทีทุกครั้งที่เราแปรงฟัน
หอมซื่อๆเนาะ
ถ้าไม่งั้นฟันเราจะไม่สะอาด
บ่ให้มันสะอาด
มันจะแมงอะสิ หนูเห็นฟันแม่ผึ้งไหม แม่ผึ้งจะเป็นคนที่แปรงฟัน สองนาทีทุกครั้งแล้วฟันก็จะสวย
บ่แม่นบ่แม่นแบบนี้
เอาแบบไหน
มันบ่มันไม่
สวยนะเราก็ใส่อันนั้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะหนูไม่ได้ใส่นั้น
จะทำยังไง
มันไม่เป็นมวยลาว
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นมวยไทย
โอ้ยยายรู้นะ
<laughs> อ่ะก็ได้นะ
ต้อง ไม่มันต้องเปียหลวมกว่านี้อีก
เอาเหรอ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูลองลองหันก่อน เอาลองหันดูซิจะได้ไหมก่อน ลองหันก่อน อ๋อให้เป็นดอกแตก
ไม่ใช่มันเป็นมวยลาวเฉย
อืม มันก็แตกด้วยไง ถ้าเป็นทำอย่างนี้มันจะเป็นดอกแตก ปักเลยไหม หรือว่า
ๆยายรุนต้องเปียลงมาอีก
โอเค
แต่เอาหลวมๆว่ะ
รวมมันเมื่อกี้ได้ไหม
รวมค่ะเหมือนเมื่อกี้ค่ะ
พอแล้วมันจะจับมันจะไม่เสมอ
คุณผู้ชมคะพอเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คนไทยทั้งแผ่นดินก็โศกเศร้าเสียใจเหมือนกับการสูญเสียแม่ของแผ่นดิน และไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ จะให้ดูค่ะว่าชาวสปปลาวคนนี้แต่งเพลงขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะแสดงความ
แต่มาได้เป็นคนลาวน้ำลูกด้วยที่พ่อครู เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งดึง เดี๋ยวจะสั่งอันนี้ให้ อ่าลองดู ผมหนูมันเป็นแงมน่ะมันเลยบ่นั่น มันต้องเอาจิบปากไปนำ
แม่เจี๊ยบเฮ็ดจั่งใด หนูคือเฮ็ดบ่ได้
มันหลวมโพดบ่ยายว่าหลวมโพดเดะนี่
บ่หลวม
ลองหมุนเบิ่งคันบ่หลวม เออหมุนซะก่อนเออแม่นแม่นหมุนก่อนธิดา
โอ๊ยบ่ให้หมุนดอก
บ่แม่นเฮ็ดเฮ็ดลองหมุนหมุนมันหันบ่หันมันได้มันงามเด้อเดะ เอออันนี้มันพอพอบัด
ว้าย
แตก
ก็คืออาจารย์ภูศรีวิไลเป็นคนไทยนะคะ ส่วนนักร้องเนี่ยคือธิดาลาวศรีวิไลหรือว่าชื่อจริงนี่คือเด็กหญิงไพลินสวัสดิ์ฮะเด็กหญิงเหรอใช่
ได้ไหม
คือขี้
ได้นะธิดาหนูก็สวย
คือขี้ คือขี้งัวนี่ล่ะ
<laughs>
โอ้ย ขี้งัวกองใหญ่อยู่บนหัว
มันก็ได้เดะล่ะ นี่ล่ะงามนี่ยายว่างามเลยเดะนี่ได้อยู่เดะนี่
โอ้ยบ่เอาเอาใหม่
มันจะไม่ตรงเวลานะ
<coughs> เอายากระติ๋วให้หนูเด้อ
อืม
คนไทยเองขอบคุณชาวสปปลาวที่มาร่วมแสดงความอาลัย ส่วนชาวสปปลาวก็ชื่นชมว่าน้องธิดาลาวเนี่ย
อ่ะได้แล้วได้แล้วเอายากระติ๋วยากระติ๋ว
เออ
ยังยังยังหนูยังทันบวชหนูทันบวชแล้วหนูทันบวชแล้ว
เอาเดี๋ยว
ยากระติ๋วมันหลุดหนูก็เลยเป่ายากระติ๋วมา
เอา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 ใส่ให้มัน เออโอ้คุณเฮ็ดทรงสูงเลยตอนนี้ ได้แล้วได้แล้ว
ส่งขี้งัว โอ้ย
ไม่เป็นไรตรงนี้เราเอายาอ่อนเอากิ๊บปักลงก็ได้
อ่ะ
อ่ะอันนี้เอาลงอีกสิเอาลงตัวนี้ใส่ มัดรอบๆมัน อ่ะลองมัดอีก
<coughs>
อ่ะอ่ะ
ปึ๊บ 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 โอ้ยคือขี้งัวอยู่บนหัวนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้อยู่ได้อยู่
บ่คือแม่เจี๊ยบเฮ็ดให้
เอาเพิ่นเป็นช่างเนาะเฮาก็เฮาก็หัดมันก็ได้ดีแล้วเดะล่ะส่ำนี้
คือขี้อยู่บนหัวนี่ล่ะ โอ้ตายแล้ว ปกติใส่คือสิดีอยู่ขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ
อืมได้ไหมพอได้อยู่หรอก แต่ไม่ทันการ
ได้อยู่ดอกว่าส่งขี้ควาย บ่เป็นมวยลาวให้ มันเป็นขี้ควายแม่จั่งใด ขี้ควายกองใหญ่
อมรินทร์ทีวีสามสิบสี่อ่ะไทยรัฐสามสองไทยรัฐก็ออกอีกวันนี้ เราเอาเพลงมานำเสนอ
ไปได้ไปได้
ปรับอีกไม่ได้เหรออย่างนี้ได้ไหมตรงนี้อีก
<coughs>
เราจะเอาไกด์โอ้มันคนละอันเลย
ได้แล้ว
อันดอกดีบ่พอแต่มีซ้ำนี่บ่
มีก็มันมีสมีนะ
อืม
คือขี้ควายอยู่บนหัวนี่ล่ะเออได้อยู่ดอกว่า มีสมีก็เอาดอก
จะงามแล้วล่ะ
เหลือช่องสาม
สีชมพูบ่ได้
กับ
ต้องเอาสีขาวสีขาวได้แล้วสีอันนั้นได้
ททบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะตรงนี้
ถ้ามันเป็นอย่างนี้เอาสเปรย์
อืมเอาสเปรย์มาแม่เจี๊ยบบอกให้เอาสเปรย์
ไมวิดีโอคอลแปดโมงครึ่งนะคะ
บ้ามันอีดีจังล่ะผิดตัวนี้นะธิดา เออ
หนูอีกห้านาทีจะเริ่มสัมภาษณ์ลูกเปลี่ยนเสื้อ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเร็วได้แล้ว
เสื้อผ้าไม่ใช่
รีบรีบรีบเลย เอาไว้ไหนล่ะ
รีบเลย
อ๋อเสื้อนี่ เอาเสื้อนี่
ไปก่อนเลย
เขาเวลาเขาเป๊ะมากนะนักข่าวเนี่ย